สวัสดีครับ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอตัวท่านในวันนี้ คือความแตกต่างระหว่างระบบภูมิคุ้มกันที่มีมาแต่กำเนิด กับภูมิคุ้มกันที่พัฒนาหรือได้มาทีหลัง ท่านผู้ชมครับ ในกรณีที่ระบบภูมิคุ้มกันของเราอยู่ในสภาพที่ดี มันหมายความว่าระบบภูมิคุ้มกันของเรานั้น สามารถที่จะปกป้องร่างกายของเราจากศัตรูที่บุกรุกเข้าสู่ร่างกายได้เป็นอย่างดี ศัตรูที่ว่านั้นก็คือเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เชื้อปรสิต ระบบภูมิคุ้มกันที่ดีนั้น มันยังสามารถป้องกัน ไม่ให้เกิดโรคตามฤดูกาลได้ เช่น โรคไข้หวัดใหญ่ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคที่กำลังแพร่ระบาดในขณะนี้ได้ ในบางครั้ง การที่เรามีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีนั้น มันสามารถลดความรุนแรงของโรคที่เกิดขึ้นกับเราได้ ท่านผู้ชมครับ สถาบันสุขภาพในสหรัฐอเมริกา ได้แบ่งระบบภูมิคุ้มกันออกเป็นสองหน่วยย่อย หน่วยย่อยแรกนั้น เราเรียกมันว่าระบบภูมิคุ้มกันที่มีมาแต่กำเนิด อย่างที่สองเป็นระบบภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่ร่างกายของเราสัมผัสเชื้อ ในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันที่มีมาแต่กำเนิดนั้น มันจะไม่มีความจำเพาะเจาะจงต่อการทำงานป้องกันร่างกายของเราแต่อย่างใด ตัวอย่างที่เห็นง่ายที่สุดก็คือ ผิวหนังของเรา ขนตา น้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ต่างสามารถที่จะป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายได้ ส่วนระบบภูมิคุ้มกันที่พัฒนาแล้ว ยกตัวอย่างเช่น เชื้อไวรัสที่มีชื่อว่าโควิด สิบเก้า เมื่อมันเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับ ในช่วงแรกๆร่างกายของเราไม่สามารถจัดการได้ทันที ร่างกายจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งเพื่อเตรียมตัวในการจัดการ ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่ออกแบบมา ด้วยการสร้างแอนติบอดีขึ้นที่มีความจำเพาะต่อเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกาย แล้วจัดการเชื้อโรคดังกล่าวให้หมดไป พร้อมกันนั้น มันยังสร้างเซลล์ความจำขึ้น เมื่อร่างกายได้รับเชื้อตัวเดิมเข้าไปอีก มันสามารถที่จะจัดการกับเชื้อดังกล่าวได้ทันทีและอย่างมีประสิทธิภาพ เราจะเห็นว่า ระบบภูมิคุ้มกันที่พัฒนาแล้วนี้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดชีวิต และในบางครั้ง การทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน แบบพัฒนาแล้วนี่ บางครั้งมันทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร เป็นเหตุให้ร่างกายของเราเกิดโรคที่มีความรุนแรง และในบางครั้งนะครับ มันก็ทำงานมากเกิน เป็นเหตุให้มันหันมาทำลายตัวเองเข้า จนก่อให้เกิดโรคขึ้นมา เราเรียกภาวะดังกล่าวว่าโรคแพ้ภูมิตนเอง นั่นคือความแตกต่างอย่างสั้นๆ ระหว่างระบบภูมิคุ้มกัน ที่มีมาแต่กำเนิดกับภูมิคุ้มกันที่ได้มา ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ